ตาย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 ชุดใครอ่ะขอยืมใส่ก่อนได้ป่ะชุดอ่ะ
ตายฟุกตาย
ตายสวย
กูยืมชุดใส่หน่อยนะเพื่อน
เฮ้ย โถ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 
บอล
บอลเพื่อน
ฮะ
ใส่ก่อนเดี๋ยววิ่ง
เออเออ
ช่วยด้วยโถโอ้โห โถ
บ้านข้างๆหลัง
แดงสองตายแดง ตายตายหนึ่ง
ตายอะไรอ่ะนาวเลยวะ
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งต้องอู่อ่ะ ตายอู่ตาย อันนี้ตายอันนี้ตาย ตาย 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 เวลาบาตาย เออ นี่ตายสองตายสอง
เฮ้ยเรา
อันนี้ตายอันนี้ตาย ตายตาย ลง ตายสองตายสองตึกตายสองลงตายแล้วนี่พันเอ้า ตาย ตาย เวทฟุตบอลตาย บอลสวัสดิ์เซตกายตาย ไปไปตายอุ้ยโดนหัวได้ไงวะ
ใช่ใช่เพราะว่ายิงได้
อุ้ยเอ้า ตายสิ เวลามาตายเวลามาตาย ไหน ลาวาตาย
ที่มันถอยมันถอยถอย พี่เจ็บพี่เจ็บ
ตายสอง
มันบักมาไอ้สัส ไม่ไม่ตายมันมันมันจะบักมายิงกู
ตัวบักตาย ตายสาม
สวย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 
คนเถื่อน
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
เร็ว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 กูกระตุกกูโดน report กูโดน report
กูโดน กูโดนกูโดนลาวา